สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคน FC ทุกทุกท่านทุกคนเพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนเก่าคนใหม่นะคะ เราก็ จะลงไปห้องเก็บของนะคะ วันนี้ พี่นีจะมีสอนนักเรียนทำกับข้าวนะคะสอนนักเรียนทำกับข้าวหกคนนะคะ พี่นีก็จะลงไป ห้องเก็บของไปเอาอุปกรณ์ลากไปนะลูกชายบอกว่ามาม่าเดี๋ยวจะมาขนบอกไม่ต้องหรอกเดี๋ยวแม่ลากไปนะ เพราะว่า เราจะสอนช่วงเย็นเนาะตั้งแต่เช้าตี 4แล้วพี่นีไปสอนนักเรียน นวด รอบเย็นเราก็จะไปสอนนะ นักเรียน แล้วก็ตอนเย็นเนาะ5 โมง4 โมงเย็นเนาะ4 โมงกว่า5 โมงเย็น เราก็จะเริ่มสอนนักเรียนทำกับข้าว เด็กๆนะคะ เพื่อนของลูกสะใภ้นะคะหกคนเขาจะมาเรียนทำกับข้าวกับพี่นีพี่นีก็เลย จะเอาของไปลากไปไว้ก่อนนะลูกชายเขาจะมาเอารถมาบอกไม่ต้องมันยุ่งยากนะ เพราะว่าเขาต้องไปทำงานอะไรต้องมาขนอะไรเงี้ยไม่ลากไปทีละนิดละหน่อยนะเพราะว่า โอ้ยพี่นีตื่นไม่ได้หลับได้นอนเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่า ตื่นเช้ามากนอนพะวักพะวงแล้วเมื่อคืนนี้เนาะ เราก็ได้คุย กับเพื่อนของป๋าเลเนาะเดี๋ยวพี่นีจะมา เล่าตามหัวข้อเนาะที่พี่นีขึ้นหัวข้อเอาไว้ เดี๋ยวเรามา คุยกันที่พี่นีจะคุยเรื่องนี้นะไม่ได้ว่าจะวนเวียนคุยถึงแต่เรื่องป๋าเหล่นะมันไม่ใช่นะเพราะว่ามันยังไม่จบนะตอนแรกว่าจะจบนะมันยังไม่จบ แต่ว่าสำหรับพี่นีจบนะคะ เรามานั่งฟังกันนะว่าพี่นี มีที่ว่าพี่จะพูดถึงยังไงนะคะเพราะว่าเราอาจจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับ คนเจ้าชู้ผู้ชาย แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ เราจะมาเล่าถึงคนเจ้าชู้ เมื่อคืนนี้พี่นีก็ว่าจะขึ้นไลฟ์นะคะ แล้วตอนนี้ กำลังกดปุ่มนะจะกำลังจะขึ้นไลฟ์นะคะ ก็พอดีโทรศัพท์ ดังขึ้นมา จากเพื่อนของป๋าเหล่นะคะ ที่จะมาถามพี่นีว่า จะถึงเดือนหน้านะคะ จะถึงนี้เราจะไป บนภูเขากับเขาไหมนะคะคือไป10 วันนะคะ9 วัน10 วันนะคะ ที่ว่าเขาจอง คือเขาจองชาเลเอาไว้นะคะ เขาจองเอาไว้ คือว่า ถ้าเราไปนะเขาก็จะจองใหญ่นะคะใหญ่ แล้ว ถ้าสมมติว่าเราไม่ไป เขาก็จะจอง เป็นห้องนะคะเป็นห้อง ไม่ได้เป็นหลังนะคะเขาก็เลยใช้เพื่อนเขาเนาะ เพราะเขาติดต่อกับพี่นีพี่นีไม่ตอบนะคะไม่ตอบเขา เขาก็เลยใช้เพื่อนให้ มาคุยกับพี่นีว่า พี่นีจะทำยังไงนะคะ สิ่งที่พี่นีอยากจะมาพูดนะคะมัน อยากมาพูดอาจจะเป็นอุทาหรณ์หรือไม่เป็นอุทาหรณ์เนาะผู้หญิงเนี่ยในวัย50-60ขึ้นไปนะคะ เรา แต่ใช้คำพูดยังไงล่ะคะ เราไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเพราะว่า <laughs> เดี๋ยว พูดใหม่ คือเขาให้เพื่อนของเขาที่เรา ไปกันภูเขาเนาะที่เขาไปเล่นสกีกันทุกปีที่เรา ก็จะไปกันนะปีที่แล้วเราก็ไปแต่ปีนี้เขาเปลี่ยนสถานที่แล้ว ก็ ตอนแรกคุยนะพี่นีก็จะไปกับเขาแต่ตอนนี้การที่ว่ามันเอาแน่เอานอนไม่ได้เราเจออะไรมาเยอะนะคะในชีวิตเพราะว่า กับการที่คบกับผู้ชายคนนี้กับป๋าเลมา8 ปีเนาะ แล้วตอนนี้ เราไม่อยากจะพูดถึงเขาแต่เพียงแต่ว่า เมื่อเราได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนเขาอยากรู้ว่าพี่นีจะไปด้วยหรือเปล่านะคะ เขาก็เลยอยากรู้ในการจองสถานที่เนาะ แล้วตอนนี้เขา อยาก เขา ในการที่พี่นีสนทนาเมื่อคืนนี้นะคะกับเพื่อนเขาก็คือ พี่นีก็บอกว่า เราได้คุยกันกับ ภรรยาผู้พิพากษาแล้วนะคะเขาเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้ว พี่นีคุยกัน กับผู้หญิงแต่ผู้หญิงคุยกันนะเรารู้เรื่องแล้วนะคะแล้วผู้หญิงก็เพื่อน เมียของผู้พิพากษาเขาก็เป็นเพื่อนทางฝ่ายของเพื่อนป๋าเหล่เนาะ แต่เราได้คุยกันแล้วในวัน ก่อนจะถึงวันเกิดของลูกชายนะว่าเหตุการณ์เป็นมาอย่างไง ผู้หญิงเราจะเข้าใจกันนะคะเขาเห็นสภาพเขาเข้าใจพี่นีแต่ เพื่อนของป๋าเหล่คนนี้ที่ว่าเราไปกันทุกปีนี่เขา ไม่เข้าใจนะ <laughs> เขาไม่เข้าใจ หรือว่าเขาเข้าใจแล้วแต่ว่าเขาเป็นคนกลางที่ว่า ป๋าเหลไม่สามารถที่จะสื่อสารกับพี่นีได้นะคะ เขาเขียนมาพี่นีอ่านแต่ว่าพี่นีไม่ตอบเขาก็เลยต้องใช้เพื่อนเขา โทรมาหาเรามาสื่อสารกับเรา ถามเรานะ และการที่เราพูดคุยกันกับเพื่อนเขาเมื่อคืนนี้นะคะ พี่นีฟังนะฟังเขาก็คือว่า ป๋าเหล เขาก็อยากรู้ว่าทำไมเราโกรธกันนะคะทำไมเราโกรธกันทำไมเราเป็นอย่างนี้เพราะเขาเห็นว่าเราโกรธกันมา8 ปีแล้วนะคะที่มันเป็นอย่างนี้นะคะ มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวป๋าเหลมาง้อก็ดีนะคะ แต่ตอนนี้พี่นีให้คำตอบกับเพื่อนของป๋าเหลไปเมื่อคืนว่าคงไม่มีฉัน ยืนเคียงข้างกับป๋าเหลอีกต่อไปนะคะ เขาก็อยากทราบเหตุผลนะคะแล้วตอนนี้พี่นี ก็ฟังเขาก่อนเนาะเขาก็บอกว่าป๋าเหลไปพูดกับเขาว่า พี่นีหึงนะคะหึง หึงก็บอก นี่เขาหึงนะเขาหึง เป็นผู้หญิงที่ขี้หึงนะคะ พี่นีก็เลยจะเอาคำพูดนี้มาตีแผ่นะคะว่าคำว่าหึง คำว่าหึงนี่มันเป็นยังไงนะคะ คือพี่นีก็ให้เหตุผล เพื่อนป๋าเหลไปนะคะว่า หึงนะมันคงไม่มีอยู่ในใจของฉันนะคะฉันจะมีแต่ความอดทนนะ ฉันจะมีแต่ความอดทน แล้วว่าการหึงนะในวัยนี้มันไม่มีแล้วนะคะแล้วพี่นีย้อนถามเข้าไปว่า ทำไมเขามีอะไรให้ฉันหึงในวัยของเขา70เนี่ย เขามีอะไร ที่จะให้ฉันหึงเขา ทำไมฉันจะต้องหึงเขาถ้าฉันหึงเขาฉันจะทนอยู่มาตั้ง8 ปีเหรอ ทำไมฉันยังอยู่ ถ้าคนหึงกันนะเขาไม่เป็นอย่างนี้เขาตีกันหัวล้างข้างแตกไปแล้ว เขาไม่ทนถึงขนาดนี้นะ เพราะเขาก็รู้ว่า ป๋าเหล่เป็นคนยังไงนะคะ ฝากไปบอกเขาด้วยนะคะว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงของพี่นี ตอบโต้กับเขาแล้วก็จะไม่มีการที่ว่าฉันจะไปยืนเคียงข้างเพราะว่าความอดทน ความ เขาเรียกอะไรล่ะความ นับถือเนาะมันหมดความนับถือ มันหมดความนับถือแล้วมันหมด หมด มันไม่ใช่อดทนนะมันหมดอะไรตายอยากนะคะคนในวัยนี้นะคะแล้วก็ ยังใช้ คำพูดแบบเหมือนว่าตัวเองอ่ะ ยังเป็นเด็กหนุ่มนะคะยังว่า ยังไงมันก็ยังอยู่ในกำมือนะคะมันยังอยู่ในกำมือของเราถ้าเราไม่ ไม่หนีเขานะคะ คือว่าเราไม่ได้หนีนะคะ เราอิ่มนะคะเราอิ่มก็บอกเพื่อนเขาไปว่าฉันอิ่ม ฉันอิ่มเพราะฉันรู้ว่าเขาเป็นคนอย่างไงเขาโกหกฉัน ต้องจำเอาไว้พี่นีก็บอกกับเพื่อนเขาไปว่า จำเอาไว้นะว่าผู้หญิงที่เขาไม่พูดอะไรอ่ะ เขา มีข้อมูลนะคะเขาฟัง มาจากไหนจากไหนจากไหนแล้วเขาเห็นมากับตา แล้วสิ่งการกระทำอะไรเงี้ย ถ้าเขาไม่งัดไม่ตอบเขารู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนยังไง ถึงเขาพูดไปเขาต่อว่าไปผู้ชายก็ไม่รับความจริง เขาก็จะเถียงเรา เถียงแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าทะเลาะทะเลาะแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรเพราะพี่นีไม่ชอบทะเลาะ เพราะพี่นี แต่งงานมากับสามีคนแรกเขาก็เป็นนะคะเขาก็ไปคนที่สองก็หนักนะคะ พอมันมีแฟนคนที่สามรัก9 ปีเขาก็ทิ้งพี่นีไป อันนี้ก็ได้ เขาทิ้งพี่นีไปตั้งแต่ ก่อนที่จะมาคบกับป๋าเหล่นะคะปี 2016 นะคะ เราแยกกันนะคะเขาทิ้ง 17 ก็ 16 17 พ.ศ. 2018 มารู้จักกับป๋าเหล่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะเป็นตลอดอย่างที่พี่นีเคยเล่ามาว่าแกเป็นคนอย่างนี้ตลอด แต่เราก็รับทั้งๆไปเห็นแก่ตาเราก็รับเพราะว่าเรายังรับได้อยู่นะคะเรายัง รับเขาได้นะคะ แต่การเวลามันผ่านไปผ่านไปผ่านไปครั้งนี้ มันคือว่ามันรับไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่ามันอิ่มนะคะมันอิ่มมันอิ่มมันอิ่มเหลือเกินจากที่เราได้ยินเรารู้ แล้วเราก็ไม่ได้พิศวาสนะเขาแกไม่ใช่เป็นเหมือนหน้าเสน่หามันก็ผู้ชายแก่คนหนึ่งนะเราก็แก่คนหนึ่งที่เราทนก็คือว่าโอเค ก็ยังมีอะไรอยู่นะคะเรายังมีแกยังมีอะไรอยู่แต่ครั้งนี้มันหมดนะคะมันหมดเพราะเขาไป ประเทศอีกหนึ่งประเทศนะ เขาไปกันตั้งเกือบ3 อาทิตย์เนาะ พอกลับมาจะมาวนเรานะคะมันก็ไม่ได้นะคะตอนไปไม่บอกไม่เล่าไม่ก้าวไม่สิบนะโกหกเราสารพัดนะ เห็นเราเราก็เก็บเสื้อผ้ารอคิดว่าจะไปกับเราแต่เขาไปกับคนอื่นอันนี้มันเยอะแล้วนะคะเราอีกอย่างหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันเยอะมันก็เลยจบ แต่เขามาใช้คำพูดบอกว่านี่เขาหึงนะคะเขาหึง ฉันพยายามเขียนให้เขาแล้วแต่เขาไม่ตอบฉันเธอลองไปถามเขาซิว่าเขาจะไปไหม แกยังไม่เข้าใจนะคะว่าพี่นีไม่ได้หึงพี่นีไม่ได้โกรธคือว่าพี่นีอิ่ม อิ่มแล้วนะคะอิ่มเพราะภาพทุกสิ่งทุกอย่างอะ ที่เราสะสมเอาไว้เราเก็บเอาไว้อะ มันกระเด็นเข้ามานะมันกระเด็นเข้ามากระเด็นเด้งเข้ามาเด้งเข้ามาเด้งเข้ามามันก็เลยกลายเป็นว่า พอแล้วนี่เรานั่งร้องไห้ เป็นสิบสิบวันนะเรา ร้องจนเราแบบ จากที่ว่าเรา อยากจะเป็นคนไม่ดื่มสุราแต่เราอยู่กับแกเราก็ต้องดื่มสุรา มันเหมือนกับเราจะดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงนะมันไม่ได้ขึ้นนะ และอีกอย่างหนึ่ง มันไม่ใช่คู่ชีวิตที่เราจะ ฟันฝ่าไปด้วยกันนะ ถากถางไปด้วยกันนะมัน ชีวิตของแกชีวิตของเรา ถ้าเราคิดไปมันก็จะต่างกันนะมันต่างกันมากฟ้ากับดินนะเขาเป็นคนเขาเป็นอยากทำคนเฒ่าอยากเป็นเพย์บอยแต่ยังไม่มองสังขารตัวเองยังไม่มอง สิ่งที่ตัวเองพูดอย่างเรา เก็บกดนะคะเราเก็บเอาไว้ ปล่อยแกปล่อยแกพูดไปอย่าแกก็เถียงเดี๋ยวมันก็จะโกรธกัน เพราะว่าคนน่ะถ้าโกหกมาเราไปจับผิดแล้วเราไป งัดขึ้นมาเขาจะอายนะเราก็กลัวเขาเสียหน้านะ แต่เราก็เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้นะแต่วันนี้มันไม่อยากเก็บแล้วนะคะมันจบแล้วนะ10 วันที่ว่าเขาไป เที่ยวกับผู้หญิงของเขาคนนี้ก็คงจะรักมากนะเพราะว่าพี่นี จะเห็นเสื้อผ้าของผู้หญิงคนนี้แล้วก็เห็นรองเท้าเห็นหมวกเห็นร่มเห็นอะไรนะอยู่หลังรถของป้าเหล่ การที่ว่าเขาอาจจะ ลืมมันลงไปหรือว่าอาจจะว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวงวดหน้า รองเท้าเดินเขา อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็หมวกเดินภูเขานะหมวกแล้วก็ร่มกันฝนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นสีของผู้หญิงเราจะรู้ทันทีว่า มันจะเป็นสีอย่างพวกสีชมพูสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นของผู้หญิง เราก็ มานั่งคิด ว่าร่มอันเนี้ยแกต้องไม่กล้ากางแน่แล้วมันอยู่ร่มมันจะอยู่ตรงที่นั่งของผู้หญิงนะคะ แต่เราไม่เคยนะเราไม่เคยที่จะเอามาถามแกทั้งๆที่เราเก็บไว้ในใจ แกไม่รู้นะคะเมื่อคืนนี้พี่นีก็พูดกับ เพื่อน ของเขาไปว่าฝากไปบอกป๋าเหล่ด้วยนะคะว่า ฉันไม่ได้หึงนะคะฉันไม่ได้หึงเขาไม่มีอะไรให้ฉันหึงเขาเหลืออะไรในตัวของเขาเขามีความรูปหล่อเขามีความเป็นหนุ่มเขามีความ อะไรนะคะที่จะทำให้เราหึงเขานะคะ เราเกิดมาในชีวิตนะคะแต่รักครั้งแรกในวัยเด็กเราไม่เคยหึงนะ เราไม่เคยหึงผู้ชาย เรารู้ว่า เราจะคิดอยู่เสมอว่าเราแพ้นะคะเรา อยู่ในจุดของเราผู้ชายเขาจะเป็นเพศ ที่ว่า เจอผู้หญิงนะคะผู้ชายอาจจะไม่ทุกคนนะไม่ทุกคนแต่ว่า อาจจะมีส่วนนะคะว่าผู้ชายที่เขาเจอผู้หญิงสวยๆหรือไม่สวยมันก็ถ้าผู้หญิงมาอ้อนมาอ่อยมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีใจ ออกนะคะใจออกให้รักแค่ไหนนะมันก็ต้องมีใจออกถ้าอยู่ในมวลมนนี้ยังแหวกว่ายอยู่นะคะ เพราะเรา เรียนรู้มาตั้งแต่รักครั้งแรกจนสามีคนแรกนะคะ แล้วก็มาสามีคนที่สองนะคะแล้วก็มารัก9 ปี แล้วมา ป๋าเหล่นะคะมันก็จะไม่ต่างกันนะคะมันไม่ต่างเราก็เลย ไม่เคยใช้คำว่าหึงเอามา ใส่สมองของเรานะคะใส่ตัวเราเพราะคำว่าหึงเนี่ยมันจะมีอารมณ์นะ ถ้าเราหึงใครเรารักใครเราหึงใครแล้วมันจะเกิดอารมณ์โกรธนะคะมันโกรธแล้วมันก็จะแบบ อยากทุบเนาะ <laughs> อยากทุบอยากตบกระบาลนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เราก็เลยเก็บมาคิดว่าเราจะ ไม่หึงใครนะเราจะ อยู่ ถ้าเหตุผลของเรา มันไม่เพียงพอแล้วสมมติว่าการ ที่ว่าเราผู้หญิงที่เขาไม่พูดอะไรนะทั้งๆที่เขารู้ อะไรมาเยอะแยะเขาเก็บนะเขาเก็บเอาไว้นะ ที่เขาไม่พูดเพราะเขาไม่อยากทะเลาะเขาไม่อยากให้คุณได้อายไม่อยากให้เสียหน้าอยากให้คุณใช้ชีวิตของคุณต่อไปนะคะแล้ววันหนึ่ง เมื่อเขาจะออกจากชีวิตของคุณไปแล้ว ก็อยากให้รู้ว่า เขาไปแล้ว เพราะคุณก็ไปแล้วการที่คุณ ไปเที่ยวไปกับผู้หญิงคนโน้นไปกับผู้หญิงคนนี้ไปตรงนั้น5 วัน 10 วัน 3 วันแล้วคุณก็วนกลับมาเนี่ยอย่าคิดนะว่าเขาไม่มีความรู้สึกนะอย่าคิดนะว่าเขาไม่รู้ แต่เขาไม่พูดเขาก็คือฉันคือเราไม่พูดนะคะ เมื่อเราไม่พูด ก็ ถ้าเราพูดขึ้นมาผู้ชายจะชอบพูดว่า ไม่มีเหตุผลนะหึงเธอหึงไม่จริงไม่จริงนะเธอรู้ได้ยังไง ถ้าเราบอกว่าฉันรู้ล่ะ ฉันมีคนเห็นล่ะ เอ้า เขาเห็นได้ยังไงเธอเชื่อเขาเหรออันนี้ จะลงโทษมือที่สามทันทีนะคะ ก็ ตอนนี้แกเข้าไม่ถึงเราเราไม่อ่านนะคะ แกไม่กล้ามากดกิ่งบ้านเราหรอก แกไม่กล้ามาหรอก แต่ถ้าแกมาเรา ก็ ไม่เปิดประตูให้ <laughs> แกคงไม่มาหรอก แกคงไม่กล้าเพราะแกกลัวอารมณ์แกอาจจะถ้าสมมติว่าแกมากดกิ่งบ้านเราอย่างเนี้ย แกไม่รู้ว่าอารมณ์ของพี่นีจะออกมาด้านไหนนะกลัวปิดประตูใส่หน้าหรืออะไรนะเพราะว่า คนเราอะถ้าเฉย เฉย มันจะน่ากลัวฝ่าคนที่พูดนะคะการหึงหวงใช้อารมณ์เนี่ย ทุกครั้งเราจะใช้สติการพูดนะการพูดการให้กำลังใจแก การชี้แนะความคิดความอะไรแต่ มันไม่ได้ผลนะคะมันไม่ได้ผลเราก็หมดเวลานะ ก็บอกเพื่อนเขาไปเมื่อคืนว่ามันหมดเวลาแล้ว ฉันไม่ได้หึงนะฝากไปบอกเขาด้วยว่า เขาไม่มีอะไร ที่จะให้ฉันหึง คนแก่อายุ70 ปี มันเหลือความหนุ่มความแน่นความอะไรในวัยที่ฉันเป็นเด็กๆฉันมีสิทธิ์ที่จะหึงหวงสามีฉันแฟนฉันทุกคนฉันยังไม่แสดงออกเลยฉันยังทน นั้นในวัยเด็กนะคะฉันสามารถที่จะหึงหวงจะทุบจะชกจะทำอะไรก็ได้ เพราะเขาเป็นสามีอันนี้ป๋าเหล่เป็นคนอื่นเป็นผู้ชายที่เดินเข้ามาในชีวิตของพี่นีแค่8 ปีแค่เที่ยวแค่กิน คนเคยนอนเคยช่วยเหลือกันเคยอะไรแบบนี้ แล้วมาในวันนี้ที่ฉันเดินออกมาเพราะว่าฉันอิ่มฝากไปบอกป๋าเหล่ด้วยว่าฉันอิ่มนะคะฉันอิ่ม เขาไม่มีอะไรนะอย่าใช้มือที่สามอย่าพยายามใช้มือที่สาม มือที่สาม เขาไม่รู้เรื่องนะคะเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่องกับเราหรอก อย่าใช้คนมา อะไรอะ มาสื่อสารนะคะ สื่อสาร เพราะว่า เขาคงคิดว่าทุกครั้งทุกครั้งเยอะฝันนี้อีนี่ มันยังคืนดีนะมันอิ่มนะคะเรามามองผู้เฒ่าโกหกเนาะ แล้วก็ตะเลงตะเลงตะเลงไปนะ มันเกิดความทุเรศนะมันเกิดความขยะแขยงขึ้นมาเรารู้ว่าเราตัดใครออกสักคนมันจะเจ็บนะคะมันจะเจ็บ เราก็เลยเอามาพูดคำที่ว่า อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์อย่าใช้ มือที่สามนะคะ ถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าเขา ตั้งแต่แรกนะคะตอนที่ว่าเขายังอยู่กับคุณเขายังฟังคุณพูดยังทำกับข้าวให้คุณกินยังนวดเท้าทำอะไรจับคุณอาบน้ำเดินเคียงข้างไปกับคุณ แล้วคุณ ชะล่าใจนะคะ ว่าเขาเป็นลูกไก่ในกำมือนะคนที่เขาไม่พูด เขา ไม่ใช่ว่าเขาจะยอมทุกอย่าง แล้วเขาไม่ใช่ว่าเขาจะโง่ เขาจะไม่มีทางออกนะคะ อันนี้เราก็ สั่งเพื่อนป๋าเลไปเมื่อคืนนี้นะว่ามันไม่มีแล้วนะคะ มันไม่มีวันนั้นวันที่เราจะเจอกันได้แล้วก็จะไปนั่งกินข้าวกันได้ คือ ทุก แล้วก็จะไปเดินคู่กันได้แล้วหรือว่ามันจะ เดินสวนทางกัน อาจจะแค่โบกมือนะคะ มันจะไม่มี มานอนเคียงข้างกัน มันจะไม่มี ผู้หญิงคนนี้บอกให้ฝากเพื่อนป๋าเหล่ไปบอกเขาว่า ลืม เก็บความดีๆ ที่เราเคย ร่วมทางกันมา สิ่งที่แกช่วยเหลือพี่นีมา พี่นีก็ตอบแทนแก เพราะว่า ไม่มีใครที่ว่าจะเดินเข้ามาช่วยเหลือ คนโดยที่ไม่มีผลประโยชน์ เขาก็ได้ ผลประโยชน์ไปจากพี่นีนะได้ความสุขนิดๆหน่อยๆที่พี่นีให้เขาจะสุขหรือไม่สุขเราก็ไม่รู้นะคะ ถ้าเขาไม่ได้อะไรจากเราเขาก็คงไม่อยู่กับเรานะคะ อันนี้เราก็จะมานั่งพูดนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวพี่นี จะทำคลิป ตอนที่ว่าเรา ไปสอนทำอาหารหรือว่า เราอาจจะ ไม่ทำนะคะ เราก็จะอาจจะ ถ่ายตอนที่ว่าเขา ทานอาหารกันหรืออะไรเดี๋ยวพี่นี พบกันใหม่คลิปหน้านะพี่นีก็ยังไม่รู้ว่าพี่นีจะไปถ่ายอะไรนะเพราะว่า ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วนะ 11 โมงเช้าของประเทศสวิตเซอร์แลนด์พี่นีก็จะลากของไปไว้นะคะ ที่ร้านอุปกรณ์นะคะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่นีก็ต้องขอโทษนะคะ ที่ว่าเอา เรื่องนี้มาพูดมาคุย สวัสดีค่ะ